สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทกันทุกคนนะคะ มื้อนี้พากันนอนอยู่บ้านค่ะ พอแต่มาถึงงาน มื้อนี้เฮาเล่นอยู่ไสก่อน
วัดสะพานสี
วัดสะพานสี
ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง
ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร
สกลนคร
วันนี้ใจเกินร้อยเพิ่นเช่าเวทีแล้วก็เช่าเครื่องเสียงนะคะพี่น้อง วัดกำลังเล่น
ระวังรถนะ
สาดเต็มแล้ว สาดเต็มหน้าเวทีแล้ว ไปเลย
อยากมีที่มีทางเป็นของตัวเอง ก็นี่นะครับ มาบูชาโฉนดกันตรงนี้ ตารางวาละนะครับ หรือว่าไร่ละบาท ไร่ละบาท ไร่ละ 1 บาท 20 ต่อไร่ เจ้าหน้าที่กรมที่ดินก็ออกโฉนดให้ จากนั้นผ้าไตรไปแห่ซะก่อน แห่รอบโบสถ์สามรอบครอบกันสามที แล้วก็ย้อนกลับนะครับ ผ้าไตรเข้าไปนะครับ ด้านล่าง ไปนะครับ ปิดทองลูกนิมิตนะครับ ลูกเอกในโบสถ์ก่อน แล้วค่อยมาปิดลูกบริวาร ลูกบริวารด้านนอก พี่น้องก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าซะก่อน เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
พรุ่งนี้เดินทางประมาณ 400 กว่ากิโลนะคะพี่น้องคะ ไปที่เพชรบูรณ์นะคะ เขาค้อ
ถอดเอาแผ่นทอง จะมีแผ่นทองนะครับ ที่ทาง
สาดเต็มหน้าเวทีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ได้ตระได้เตรียมนะครับ พร้อมกับผ้าไตรและก็ดอกไม้ธูปเทียนทอง ผ้าไตรนะครับ
อากาศเย็นจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ หนาวหนาว
แล้วก็
หนาวเย็นๆ
ดอกไม้นะครับ หนึ่งดอก เป็นดอกดาวเรืองนะครับ ให้พี่น้องได้ไปสักการะบูชา
ขอเชิญกองยาวมารับรางวัลจาก สจ. อดีตกัลยาณมิตรนะโยมนะ
มื้อนี้เครื่องเสียงคือส่งบ่คุ้น
สจ. อยู่ไหนจ๊ะ สจ. อดีต
เห็นว่าทีมงานบางส่วนไปถ่ายอยู่เขาค้อแล้วนะคะ
แล้วก็นางรำมะขามป้อม นางรำบ้านนาหัวบ่อครับ แข่งคุณพ่อนะ ขอเชิญกองยาวมารับรางวัลเลยโยม กองยาวมารับรางวัล
ให้อาจารย์บาสแกไปตั้งของข้างบนนะทุกคน แล้วก็มาถ่ายคลิปหน้าเวทีข้างล่างนะคะ หนาวจังหน่อย
นางรำบ้านนาหัวบ่อนะครับ เชิญนาหัวบ่อครับ นาหัวบ่อ
พี่น้องมาก็ต้องที่จะมาใหม่ๆ จ้า
มะขามป้อมครับ มะขามป้อมครับ มะขามป้อมมารับรางวัลครับ
มะขามป้อมไปรับ
มะขามป้อมมารับรางวัลแม่ แม่ โยม
กองยาวก็ไปรับรางวัล
เอาน้องเป็นเองก่อน
ถ่ายซูมมันสิได้อยู่พี่น้อง ไปถ่ายทางหั้น ถ่ายอาจจะเห็นแต่ทางหลัง
มาตรงนี้จ้ะ มาตรงนี้ มาแล้วจะเห็นผ้าเหลืองนี่นะครับ นี่ผ้าไตรจีวร ดอกไม้ธูปเทียนทอง ทิพยบุปผามาลัย นี่คือหัวใจจ้ะนะครับ เราจะได้ไปอธิษฐานหย่อนผ้าไตร ก็ใส่เอาไว้ในสะดือ
เดี๋ยวให้พี่บัตรแก
สะดือศีลพี่น้องจ๋านะครับ เมื่อ
เขินมายังไง เราตั้งเครื่องแล้วก็เช็คซาวด์แล้วกันนะคะพี่น้อง จะชวนเราไปกินข้าวแล้ว
นะครับ
อาจจะชวนแกไปทำบุญตรงนี้นิดนึงนะคะพี่น้องคะ
นะครับ ให้พี่น้อง และลูกเต้าเหล่าหลาน คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่มาฉลองสมโภชงานผูกพัทธสีมาปิดทอง
ช่วงนี้ก็ดีแน่ค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้ได้เคลียร์กันกับอาจารย์บาสนะคะพี่น้อง ได้ปลดล็อกความในใจที่มันแบบว่าค้างคากันไว้นะคะพี่น้อง เพราะว่า
จ้า นะครับ
มันมีการพูดกันที่ไม่เข้าใจหลายเรื่องนะคะพี่น้องคะ ตั้งแต่หลายปีแล้วแหละทุกคน แต่ว่ามันจะไปหนักที่แก เพราะว่าแกต้องปรับตัวเยอะอยู่นะคะ
ไปแล้วก็ตีฆ้องไป ลั่นฆ้องไปเรื่อยๆ นะครับ ให้ดัง
แต่ว่าเราก็จะปรับให้หนูนี่ก็เลย
ชั้นวิมานทอง
ดีขึ้นแล้วนะทุกคน ดีขึ้นแล้วนิดนึง
เจ้าหน้าที่ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ บูรพาอาจารย์กำลังนะครับ ชื่นชมยินดี เห็นลูกเห็นหลาน เห็นพ่อเห็นแม่ โอ้ย มาอุ้มผ้า
แต่ว่าก็เว้าชีวิตคู่ให้ทุกคนฟังหลายบ่ได้นะคะพี่น้อง มันอาจจะเป็นเรื่องรายละเอียดละอ่อนสำหรับบางคนเนาะค่ะ
นะครับ นี่
ก็เลยแบบเคลียร์กันหลังบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อย
นะครับ กองบุญด้านในก็มีนะ พระประจำวันเกิดของตัวของตนแต่ละคนแต่ละท่าน ให้พี่น้องได้กระทำบำเพ็ญ เกิดวันอาทิตย์
ทำไมมันหนาวจังเลยทุกคน
สังเกตพระห้ามพยาธิอังคาร
เจ้านอนอันก็อาจจะเย็นๆ แต่ว่าหนูหนาว หนูรู้สึกว่าหนูหนาว
วันเสาร์พระนาคปกยศบูชาพฤหัสขัดสมาธิ
แขนใหญ่มาก ต้องไปออกกำลังกายแล้วแหละ
นะ พี่น้องก็นะ ทำไปนะครับ ทำไป
แต่ว่าช่วงปีใหม่จะได้ห่างกันกับอาจารย์บาสอยู่นะทุกคน ช่วงปีใหม่จะได้แยกกันอยู่ ช่วงวันที่ 27 28 29 ถึงวันที่ 3 นะคะ อาจจะแยกกันอยู่หลายมื้ออยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าหนูอะรับงานแดนเซอร์ไว้นะคะพี่น้อง ก็เลยว่าจะไปช่วยเขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าขาดคน
วันนี้จะมีบุญญาวาสนา
คนเลยหลังปีใหม่ทุกคนถึงจะได้แบบมาเจอกันกับอาจารย์บาสนะคะ หรือว่าบางเทื่อต้องถ้าเบิ่ง ต้องรอดูออร์แกนก่อนว่าออร์แกนมาอยู่บ้าน แล้วหนูต้องไปอยู่กับลูกไหมอะไรประมาณนี้ เพราะว่าออร์แกนเหมือนแบบนางก็จะเป็นแบบว่าเด็กน้อยที่แบบว่าขาดความสนใจจากพ่อแม่นะพี่น้องค่ะ
ท่านผู้ใดได้กระทำบำเพ็ญนี่ บุญร่มบุญเย็นบุญเห็นทันตามาทันใจ บุญสูงนะ บุญสูง
เป็นหน้าเวที เพิ่นปูสาดเต็มหน้าฮ้านแล้วพี่น้องค่ะ
ใครได้ทำนะครับ ใครได้บุญก็ได้เป็นเจ้าของ เย็นเย็นจ้านะครับ เนี่ยเย็นนานเย็นดน เย็นสูงพี่น้องจ๋า เอามาก็ตรงนี้นางรำเอ้ย อยากอยู่เย็นเป็นสุข อยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 อยากถูกสามตัว อยากได้สองตัว นั่นหยิบเอาจ้า หยิบเอา สตุ้งสตางค์สาธุใส่ตู้อย่างเดียวจ้า กรรมการวัดนี้ไม่จับแบงค์จ้า นะครับ เนี่ยกลัวจะเป็นปอบ เอ้า โฉนดจ้า โฉนด โฉนด บันทึกภาพเอาไว้จ้า ยุคนี้ยุคภาพ ทำอะไรก็ต้องมีภาพจ้า ถ้าไม่มีภาพเขาก็ไม่เชื่อ ต้องสร้างภาพกันเข้าไว้นะ เพราะว่านายอำเภอท่านพาสร้างภาพ
เดี๋ยวชวนพี่บัสมาทำบุญกัน
นะครับ นายอำเภอ ผู้ว่า สจ. นายกเนี่ยต้องสร้างภาพเอาไว้นะ ถ้าไม่สร้างภาพมันก็ไม่รู้ว่าเราไปไหน บอกว่ามาทำบุญปิดทองผูกพัทธสีมา ปิดทองนะครับ ลูกนิมิตเขาก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเราไปดูหมอลำนะครับ อ่ะ อนุโมทนาชื่นใจ เห็นพ่อบุญแม่บุญนะครับ หลั่งไหลมาก็ชื่นอกชื่นใจ โอ้ นะครับ นี่พี่น้องมาตุ้มมาโฮม นี่นะครับ
อ่ะ พี่น้องนะคะ บ่รู้วันนี้จะเร็วบ่นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ